คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่ควรขี่จักรยานรับชม
ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Casinoland88 สล็อต PG มากมายวันนี้เราจะมาเล่นCAISHEN WINS นะครับ กับเกมที่ลงทุนตาละ 20 บาทก็สามารถทำกำไรได้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เกมนี้มีฟีเจอร์เด็ดอยู่ก็คือ แถวบน Y ทั้งหมดนะครับ เพื่อทำ combo กับข้างล่าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย สูงสุดอยู่ที่ 20 บาทเนาะ ใครก็สามารถเล่นได้ถ้าอย่างนี้ และสามารถมีสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลหลักพันถึงหลักหมื่นได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดได้แจ็คพอตดีๆขึ้นมา เราก็หมุนกันไปเรื่อยๆเลย เป็นสล็อตที่ทำ combo ได้ต่อเนื่องไม่หยุดนะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าทำ combo ต่อเรื่อยๆมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้น free spin กับ scatter ด้วยนะครับ มา ยังไงดี ยังไงครับมาแล้วฮะ บาทเดียวฮะ ไม่เป็นไรครับ มา combo 12 combo ต่อครับ 20 ยังไง ยังไงฮะ combo ไปอีกฮะ combo ครับ เรียกว่า Infinity Reel นะครับ แบบนี้คือหมดทำ combo ได้ไม่หยุดครับ โอ้โห 22 ไปฮะ มาฮะอีก18ครับ อย่างนี้ก็ได้กำไรแล้วฮะ ไม่ครับ อีก2 บาทก็เอาฮะ ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย 6 บาทมาแล้ว 6 บาทมาแล้ว ยังไงดี ยังไงดี โอ้โห มาฮะ 34ครับ ก็ทำก็ดูไปเรื่อยๆนะฮะ คือเราลงทุนน้อยก็ต้อง ค่าตอบแทนก็น้อยเนาะ อย่างที่บอกว่าความเสี่ยงยิ่งมากกำไรผลตอบแทนก็ยิ่งมากครับ แต่ถ้าเราจะเล่น 20 บาทเราก็ต้องอดทนรอหน่อยครับ เพราะว่าโอกาสที่จะได้แจ็คพอตนี้ก็มีเหมือนกันครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละ ว่าจะอดทนไหวหรือเปล่านี่ไง เห็นไหมฟีเจอร์มาฮะ วายข้างบนครับ เก็บหมดครับ ยังไงฮะ free spin ออกไหม มีลุ้นฮะ มีลุ้นรางวัลแจ็คพอตนะครับ กับ free spin มาไหมไม่มาจะ อดนะจ๊ะ ต้องได้4ตัวนะครับ ถ้าเป็นเกมนี้ต้องได้ตัว scatter 4ตัวนะ ถึงจะได้เข้าโหมด free spin หรือว่าหมุนฟรีนะครับ ยังไงฮะ ยังไงเนี่ย โอ้โห นิ่งเลยคืนทุนนะ คืนทุน แต่ว่าเรายังเสีย ตังไปไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใช้เงินเดิมพันขั้นต่ำ 20 บาทเท่านั้น ใครก็สามารถเล่นเกมกับเราได้เนาะเกมนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว8 บาทฮะ ยังไงฮะมา30ครับ ไปต่อฮะ ยังไงฮะ3 บาทครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ยนิ่งเลยนิ่งนิ่งนิ่งไม่เป็นไร ถือว่าเราลงทุนน้อยเนาะได้มาเท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าเราจะได้แจ็คพอตกันหรือไม่48 บาทก็ถือว่าได้กำไรไปนะครับ ยังไงดี ยังไงดี โอ้เก็บ feature Y อีกแล้ว feature Y ครับ feature Y ต่อเนื่องครับ ยังไงฮะทำไปคู่740 บาทนะ740 บาทครับ big win แตกแล้วจ้า big win มาแล้วครับ20 บาทกับเงินที่ได้มาเท่าไหร่ mega win ครับ879 บาทนะฮะเกือบพันเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก ตอนนี้ก็กำไรแล้วเนี่ย เลิกก็คือได้กำไรแล้วนะครับ แต่เราไม่หยุดเราจะมาลุ้นเอา free spin กันดูซิว่าเราจะได้กันหรือไม่ free spin แต่ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ทีเด็ดแจ็คพอตสล็อตก็คือจะตั้งเป้าไว้นะครับ ว่า เหลือเท่าไหร่แล้วถึงจะเลิกเนาะเพราะว่าเพื่อไม่ให้ท่านสมาชิกของเรา ได้ ดูกันว่ามันจะได้ free spin ไหมกับการเล่นขั้นต่ำ20 บาท ก็ต้องมารอดูกันไป ไปเรื่อยๆเลยฮะ ตอนนี้ก็ยังกำไรอยู่มา17 บาทก็เอาฮะจังหวะนี้ ลงไปไม่ลงฮะ เอายังไงดี เอายังไงดี ไม่ออกเลยจ้ามา1 บาทว่ะสงสัยจะ ไม่มีดวงแล้วนะ มายังไง120ครับ กบทอง มาแค่120นะจ๊ะ ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะไม่มีดวงในการได้ free spin นะครับ แต่เราก็ทำ mega win แตกไปอีกแล้วกับ879 บาทจากการลงทุน 20 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นกำไรแล้ว ตอนนี้เราเอากำไรเล่นอยู่ไม่ต้องเครียด ไม่ออกเลยสงสัยว่าวันนี้เราจะไม่มีดวงเนาะก็ ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับสำหรับท่านสมาชิกของเราเพราะว่า ท่านสมาชิกของเราก็จะได้กำไรอยู่ดีเนาะอย่างที่บอกถึงไม่ได้ free spin ผมก็ แต่อยากได้ free spin ให้ท่านผู้ชมเห็นกันนะสิว่ามันทำได้นะฮะจากการลงทุนแค่ 20 บาทในคาสิโนแลนด์88สล็อต PG มากมายท่านได้เลือกเล่นนะครับ มา 12 บาท ยังไงดี สงสัยว่าวันนี้จะไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันโอกาสหน้าเนาะตอนนี้เราก็กำไรแล้วส่วนสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็เข้าไปได้ที่คาสิโนแลนด์88เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ